สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ หรือมิถุนนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูดวงของชาวราศีมิถุน ของปี 2564 นะครับ เราจะมาดูดวงการงานการเงินความรักของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ ในปี 2564 นะครับ ผมมาดูนะครับ โดยไพ่กองเดิมนะครับ ให้พี่เงินมาช่วยกำกับไพ่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้พี่เงินมานะครับ กุมารโลมามาจิตังมิมามากุมารโลมามาจิตังมิมากุมารโลมาจิตังมิมาขอคำทำนายดวงนี้เกิดความแม่นยำที่สุดผิดพลาดให้น้อยสุด เพียงโอเคครับแม่นยำมานะครับ มาดูนะครับ ในปี 2564 ชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไร นะครับผม พ่อหมอจะหยิบไพ่ขึ้นมา9ใบนะครับผม โอเคครับมาดูนะครับ ชาวราศีเมถุน นะครับใน3เดือนแรกของท่านนะครับมกรากุมภามีนา นะครับผม เดือนแรกนะครับ ท่านจะรู้สึกว่าสับสนกับตัวเองนะครับผมรู้สึกมันเริ่มดีนะครับผมธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง นะครับรู้สึกว่าตัวเองเริ่มดีครับผมแต่ว่ายังรู้สึกว่าเหมือนหลอกตัวเองอยู่ พอเข้าใจไหมครับ เหมือนหลอกตัวเองอยู่นะครับผมหลอกว่าตัวเองโอ้โหเริ่มประสบความสำเร็จแต่ว่ายังไม่มีความมั่นใจไง นะครับผมยังไม่มั่นใจแต่ว่ามันเริ่มดีแล้วนะทุกอย่างเงินการงานการเงินดีเข้ามาหมดเลยนะครับผมราศีเมถุนนะครับการงานการเงินเริ่มดีในเดือนมกรานะครับเดือน1นะครับผม เดือน1เดือน2มกราคมกุมภานี่แหละ นะครับผม ในต้นปีนะครับผมเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มดีรู้สึกว่าแต่ว่ามันยังไม่อุ่นใจไงนะครับผมและทุกคนจะเริ่มเข้ามาให้เกียรติคุณนะครับรู้ไงว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำไมทำอะไรโดดเด่นเหลือเกินนะครับธุรกิจการงานมีการออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับทำให้คนอื่นงงโอ้โห ช่วงนี้คุณรู้สึกดวงดีการงานการเงินทำอะไรมาเนี่ยสวยขึ้นหล่อขึ้นนะครับทำไมมันโดดเด่นอย่างนี้ล่ะครับช่วงนี้ในเดือนมกราคมกุมภานะครับผม นะครับทำอะไรจะดีไปหมดรู้สึกแช่มชื่นมีความสุข คนอื่นจะมองรู้สึกมองคุณเนี่ยโอ้โห แอบไปทำอะไรวะ ไปทำธุรกิจอะไรหรือว่า ไปทำอะไรมานะครับผมสวยขึ้นหล่อขึ้นเด่นขึ้นดวงดีขึ้นโอ้โหนะครับ ไปดูดวงไหว้พระมานะครับผมดวงชะตาคุณจะโดดเด่นมากในเดือนมกราคมกุมภานะครับปี 2564 นะครับการงานการเงินโดดเด่นคนอื่นจะรู้สึกว่าดีแต่ว่าในใจของคุณ ยังไม่ดี ในใจของคุณยังคิดอยู่ว่า มันยังไม่มั่นคงแต่เริ่มจับจ่ายแล้วนะเริ่มจับจ่ายแล้วนะครับผมทุกอย่างอย่างไรบ้างเริ่มเดินทางออกท่องเที่ยวเริ่มใช้เงินบ้างนะแบบมันหัวใจมันจาก ขอนไม้ที่กำลังแห้งนะครับเพิ่งโดนน้ำมาเติมมันเริ่มชุ่มฉ่ำนะครับฝนเริ่มตกลงมานะครับในเดือน 2564 ดวงชะตาจะพุ่ง นะครับแต่ว่ายังไม่มั่นใจนะ มาดูไพ่ใบต่อไปเริ่มนะครับ มีโอกาส ได้ท่องเที่ยว มีตัวเลือกเข้ามามากมายทางด้านเรื่องความรักก็เหมือนกันนะ ความรักจะมีตัวเลือกเข้ามามากมายมีความสุขแช่มชื่นมีตัวเลือกเข้ามามากมายนะครับเหมือนกับแบบความรักมันห่อเหี่ยวมานานแล้วในปีนี้แหละกุมภามีนานี่แหละคุณจะเริ่มแช่มชื่นมีความรักกับเขาเสียที นะครับท่านที่ยังโสดจะได้มีความรักนะครับผมมีความรักกับเขาเสียทีมีตัวเลือกเข้ามามากมายอยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาในปีนี้แหละ แช่มชื่นมีความสุขการงานการเงินพุ่งรุ่งโรจน์นะครับทุกอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับจิตใจมันแช่มชื่นแต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะครับยังแบบกังวล นะครับเพื่อนฝูงจะแนะนำในสิ่งดีๆให้กับคุณพอใบที่2นะครับพ่อหมอจะดูอย่างนี้ทุกครั้งนะครับใบที่2เกี่ยวกับเพื่อนนะครับเพื่อนคุณดีมากเลย แนะนำแฟนให้รู้จักแนะนำคนนู้นคนนี้นะครับเขาหวังดีกับคุณนะครับ แช่มชื่นมีความสุขมาดูนะครับประมาณ นี่ครับต้นปีคุณจะรู้สึก นะครับหน่อยนึงนะครับถึงแม้จะมีคนเข้ามามากมายแต่ว่ายังรู้สึกเหงา นะครับเหงาเปล่าเปลี่ยว ยังรู้สึกว่าไม่สุด ไม่แฮปปี้นะครับผม นะครับยังกังวลอะไรบางอย่างนี่ครับ แต่ว่ามันเริ่มแช่มชื่นแล้วนะฝนตกลงมาแล้วนะครับแช่มชื่นฟูหัวใจพองโตนะครับมีความสุขนะครับมีตัวเลือกเข้ามามากมากมากมายนะครับผมทำอะไรเริ่มดีไปหมดเลย นะครับในต้นปี มาดูต่อไปนะครับในกลางปี พ่อหมอจะเปิดไพ่อย่างนี้ครับเปิดไพ่ทั้งหมด9ใบ3ใบแรกเท่ากับต้นปี3ใบที่2เท่ากับกลางปี3ใบสุดท้ายเท่ากับท้ายปีนะครับผมนี่ครับ ในกลางปีท่านจะรู้สึกเบื่อหน่าย มันกลับกันแล้วนะต้นปีท่านแบบกำลังรอคอยให้ฝนตกอ่ะ มันแบบมันทนมานานแล้วมันเจ็บปวดมานานแล้วการงานการเงินมันไม่ค่อยดีอ่ะ นะครับร้อยฝนมันตกลงมาร้อยหุ้นขึ้นอ่ะมันทำไมไม่ดีอ่ะนะครับธุรกิจการงานมันไม่ดีเลยต้นปีจะดวงเปลี่ยนในปี 2564 ดวงจะเปลี่ยนพุ่ง นะครับแต่ว่าในใจยังกังวลอยู่แต่ว่ากลางปีนะครับมันไม่กังวลแล้วไง นะครับกลางปีไม่กังวลแล้วมีคนเอามายื่นให้ท่านเบื่อหน่ายแล้วนะทุกอย่างมันแบบเหมือนเริ่มแบบเฮ้ย หัวใจมันพองโตมีเงินมีทองใช้แช่มชื่นมีความสุขถูกหวยทุกงวดเลยทำอะไรดีไปหมดเลยเฮ้ยมันงงนะเนี่ยจากไม่ดีมันกลายเป็นดีเนี่ยนะครับจากไม่ดีกลายเป็นดีแช่มชื่นมีความสุขจากไม่มีแฟนเลยยาจกทางด้านเรื่องความรักกลายเป็นมีแฟนโอ้โหคนคนนี้ไปทำอะไรมาชาวราศีเมถุนปีนี้จะเป็นอย่างนี้ นะครับแช่มชื่นมีความสุขแต่ว่าจะเบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายสิ่งที่ทำให้มันไม่ถูกสเปค นะครับ บางคนแบบอยากจะไปทดลองอะไรใหม่ๆนะครับอยากจะเจอแต่สิ่งใหม่ๆนะครับอยากจะทดลองแบบเรื่องบ้าๆบอๆนะครับอยากจะลุยเข้าป่า นะครับเผื่อจะเจอสาวในป่ามั้ง เจอสาวในป่าครับสาวคอสเพลย์ในป่าแต่งตัวเป็นแบบชุดจีนโบราณ <laughs> ลำกระบี่กระบองอยู่ในป่านะครับผมอยากจะเจออะไรใหม่ๆไงนะครับผมท่านอาจจะเบื่อ สาวมหาลัยโอ้ยเบื่อ <laughs> หนุ่มมหาลัยเบื่ออยากจะไปเจอเพื่อนที่ทำงานก็เป็นไปได้นะครับคำนี้มันเบื่อหน่ายไงนะครับผมเบื่อหน่ายสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับอยากจะเจอคนที่มีอายุมากกว่า นะครับเปย์ให้เราบ้างเข้าใจเราหัวอกหัวใจเราบ้างนะครับผม ต้องเข้าใจเราคุณบ้างนะครับผมคุณจะเบื่อหน่ายแบบในวัยเดียวกันเอาง่ายๆ สิ่งที่คนอื่นมีเหมือนคุณคุณจะเบื่อหน่ายนะครับผมนะในกลางปีนะครับผม นี่ครับเดือน4เดือน5เดือน6นะครับผมและทุกอย่างคุณจะมองเห็น ทุกอย่างจะเริ่มดีไง กลางปีนี้ร่ำรวยนะครับเบื่อหน่ายจริงแต่ร่ำรวยนะครับเพราะมันเบื่อมีคนมาให้ตลอดเลย นะครับแต่ว่าอุปสรรคมันมีนะครับใครคอยขัดขวางแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งทำเลยอย่าเพิ่งรีบนะครับธุรกิจการงานช่วงนี้มันยังเพิ่งเริ่มเติบโตเองนะ นี่ครับแต่ว่าคุณจะไม่สนคุณจะต้องออกเดินทาง นะครับคุณจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น คุณจะเริ่มทำทุกอย่างจะเริ่มมั่นคงนะครับธุรกิจการงานเรื่องความรักก็จะเริ่มมั่นคงไพ่ใบนี้คุณอาจจะงงว่า สองแม่ลูกเดินทางหนีไม่ใช่ครับเขากำลังมองเห็นแสงสว่างนะครับเหมือนกับพ่อแม่บีบคั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรก็อย่าพึ่ง นะครับอย่าพึ่งลุยอย่าพึ่งทำ นะครับอย่าพึ่งแต่งงานอย่าพึ่งทำอะไรทั้งนั้น นะครับเบื่อนายเนี่ยคุณมองหน้าลุย ไปลูกออกจากบ้านไปซื้อบ้านกัน <laughs> นะครับใจเย็นๆนะครับมันเพราะมันเบื่อหน่ายนะครับในกลางปีนะครับปี2564คุณจะเบื่อหน่าย นะครับบอกแฟนไปซื้อบ้านอยากมีบ้านของเราอ่ะนะไปซื้อบ้านกันเถอะ นะครับไม่อยากอยู่บ้านพ่อแม่ <laughs> นะครับก็ตัดสินใจกันให้ดีนะครับผมแต่ว่าท่านจะรู้สึกประมาณนี้นะครับเบื่อหน่ายแล้วมองเห็นอะไรบางอย่างนี่ครับแต่พ่อหมอบอกเลยว่า <laughs> ยังไม่ใช่เวลานะครับที่จะออกเดินทางนะครับเหมือนจะไปได้นะแต่ว่าคุณยังต้องนั่งคิดไต่ตองอีกเยอะ นะครับทุกอย่างมันจะต้องมีการไต่ตองที่มั่นคงนะครับมันจะต้องมีการขัดขวางนะครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขัดขวางนะครับต้องมีความยุติธรรมนะครับผมคิดก่อนแล้วค่อยทำนะครับผมในกลางปีนี้ค่อยๆคิดและทุกอย่างจะเข้ามาดีเองนะครับผมในกลางปีนี้คุณจะได้ไต่ตองเพราะว่าต้นปีมันจะเริ่มแบบฟื้นฟูฝนตกลงมาโอ้โหชุ่มฉ่ำป่าชุ่มชื้นนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับคุณจะเริ่มเบื่อหน่ายนะครับมองเห็นอะไรบางอย่างอยากจะย้ายบ้านโอ้โหคนมีเงินก็อย่างเงี้ย มีเงินแล้วก็อยากย้ายบ้านอยากมีรถเนี่ยอยากจะซื้อรถแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งซื้อใจเย็น นี่ครับค่อยๆคิดก่อนนะครับมีหนี้อยู่หรือเปล่าใช้ให้หมดก่อนนะครับผมค่อยๆไต่ตองนะครับผมแล้วคุณจะ คน มันเริ่มพองอ่ะเริ่มพองอ่ะ นะครับผม ทุกอย่างเริ่มดีแล้วไงนะครับผม นี่ครับ ใจยังไงนะครับ คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง นะครับผมต้องตัดสินใจ นะครับเพราะว่าคุณจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม พ่อหมอก็ไม่ทราบนะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะแต่ว่าพ่อหมอตะกี้ที่ทำนายไงว่าคุณอยากได้รถอยากได้บ้านอยากแบบเห็นหนทางว่าเฮ้ยอยากไปทำแบบนี้เห็นสิ่งที่คุณอยากทำอยากจะไปเรียนแบบนี้นะครับหรือว่าไปเรียนต่างประเทศก็ได้คุณจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบไม่ต้องบอกความจริงกับคนทางบ้าน นะครับหาจัดแจงเรื่องการเรียนเพื่อจะเดินทางไปเรียนอยู่ต่างประเทศหรือว่าจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่าจะไปสิ่งที่ดีกว่านะครับคุณกำลังจะมองเห็นเนี่ยเริ่มมีเงินเริ่มตัดสินใจได้นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแต่ว่าต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับผมค่อยๆคิดก่อนนะครับผมเนี่ยแต่ว่าคุณจะทำอย่างบ้าระห่ำแล้วจะไม่สนใจใครเลยในท้ายปีนะ เรื่องการงานการเงินคุณจะร่ำรวยสุดๆนะครับและคุณจะทำอย่างบ้าระห่ำ ในท้ายปีชาวราศีเมถุนปี 2564 จะร่ำรวยสุดๆแต่ว่าจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่บอกกับทางบ้านว่าเป็นอย่างไร ไม่บอกความจริงเอาง่ายๆเก็บคำพูดให้เงียบ นะครับคุณจะทำอะไรคุณค่อยทำทีเดียวไม่ต้องไปบอกว่าเขารวยว่าคุณรวย นะครับผมช่วงนี้โอ้โหร่ำรวยค้าขายดิบขายดีนะครับทุกระยะ ถูกหวยด้วย การงานการเงินพุ่งนะครับต้องมีเล่ห์เหลี่ยมปกปิดความรักเข้าไว้ปกปิดความลับเข้าไว้นะครับผมในช่วงนี้นะครับแล้วคุณจะตัดสินใจอย่างบ้าระห่ำนะครับถ้าคิดจะซื้อรถจะซื้อเดี๋ยวนี้ เงินสดยังไม่มีคุณก็ไปดาวแล้ว นะครับผมช่วงนี้คุณจะเป็นแบบนี้นะครับจะมุ่งหน้าไปอยู่ต่างประเทศถ้าคนอยากไปนะครับผมหรือว่าจะย้ายบ้าน นะครับถึงแม้พ่อแม่จะห้ามกัน ไม่เอาอย่าเพิ่งใจเย็นๆลูกอย่าเพิ่งทำธุรกิจช่วงนี้คุณจะดื้อมากทำแต่พ่อหมอเชื่อว่านะครับชาวราศีเมถุนเป็นคนเก่ง นะครับท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักก็เหมือนกันนะครับผม นะครับ จะเปิดไพ่พ่อหมอจะเปิดไพ่3ใบนะครับเรื่องความรักในปี 2564 นะครับ ว่าท่านที่ยังโสดจะได้เนื้อคู่นิสัยแบบไหน จะได้คนเป็นคนอย่างไรนะครับผมท่านที่ยังโสดโอ้โห ดีมากเลยครับ ชาวราศีเมถุนท่านจะได้คู่ที่มีจิตใจที่มั่นคงมากนะครับเป็นผู้ใหญ่ นะครับค่อยๆคิดกล้าคิดกล้าทำเขาจะนิ่งเงียบ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับแต่ว่ากล้าคิดกล้าทำเป็นคนตัดสินใจอะไรมั่นคงถ้ารักคุณจะรักคุณคนเดียว นะครับมีสาวมาจีบเขาเฉยมากไม่รู้สึกอะไรหนุ่มมาจีบเฉยมากนะครับเรื่องการเรื่องเงินเรื่องทองซื้อเขาไม่ได้นะครับคนคนนี้นะครับแฟนของคุณนะครับแล้วชอบความยุติธรรมมาก คนคนนี้ถ้าคุณทำผิดพลาดอะไรนะครับเขาก็จะดูว่าคุณผิดเพราะอะไร นะครับไม่ใช่ เป็นแบบ อย่างเด็กไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่จิตใจเหมือนเด็กแน่นอนนะครับเป็นแบบกระวนกระวาย นะครับเป็นคนที่มั่นคงมากจิตใจนิ่ง นะครับมั่นคงเด็ดเดี่ยวนะครับ นี่ครับเป็นคนชอบเข้าสังคมนะครับ แข็งแกร่ง จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับผมคนคนนี้โดดเดี่ยวโดดเด่นมากนะครับผม นะครับไม่ใช่โดดเดี่ยว นะครับจิตใจมั่นคงมากครับดูหน้าเลยครับ หล่อเหลานะครับดูหนวด โชคดีครับได้แฟนหล่อ <laughs> ได้แฟนรวยนะจิตใจมั่นคงเป็นผู้ใหญ่นะครับผมในปีนี้นะครับผมมาดูครับ ท่านที่มีคู่แล้ว นะครับคนคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ ในปีนี้นะครับ ท่านที่มีคู่แล้วคนคนนั้นคิดยังไงคุณช่วงนี้พ่อหมอบอกเลยว่าคนคนนี้คิดแต่เรื่องเงินใบแรกจะบ่งบอกถึงการคิดนะครับใบ แรกจะบ่งบอกถึงจิตใจของเขานะครับผมจิตใจช่วงนี้เขาคิดแต่เรื่องเงินทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับแฟนจะทำอะไรเฮ้ยคำนวณทุกอย่าง นะครับซื้อตัวนี้ไม่คุ้มไม่เอา นะครับตัวนี้แพงไปยาสระผมนี่แพงไปอะไรก็คิดเป็นเงินเป็นทองหมดในขาเขาจะเหยียบเงินเหยียบทองนะครับคนนี้ร่ำรวยนะ แต่ว่าเป็นคนขี้เหนียวไง มันพูดลำบากมันจะขี้เหนียวมันก็ไม่ใช่นะเป็นคนช่างคิด นะครับไต่ตองนะครับเป็นคนเก่ง นะครับช่างคิดไต่ตองนะครับและช่วงนี้อยากจะริเริ่มทำอะไรบางอย่างแล้วแฟนของคุณนะครับอยากมีลูกกับคุณก็ได้นะ หรือว่าอยากจะเป็นแฟนกับคุณมากให้แบบมั่นคงแต่งงานกันเลย นะครับคนคนนี้ นะครับ นี่ครับ จิตใจมั่นคงมากนะครับแฟนของคุณนะครับผม ท่านที่แต่งงานแล้วนะไม่ใช่ท่านที่มีแฟนแล้วนะครับผม นี่ครับไพ่เดอะสตาร์ขึ้นเลยจิตใจเขามั่นคงมากนะครับคนคนนี้ดวงชะตาโชควาสนาดีมากนะครับคุณจะได้แฟนที่ดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่มีคู่แล้วนะครับผมคนคนนั้นเป็นอย่างไร เปิดไพ่3ใบนะครับ เป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่คิดอย่างไร คนคนนี้นะครับโอ้โห ฐานะการเงินทางบ้านดีมากจิตใจผ่องใสร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับชาวราศีเมถุนโชคดีดวงดีมากนะครับแฟนก็ดีนะ ทำอะไรเนี่ย เหมือนถูกรางวัลที่1เลย นะครับผมเห็นไหมครับการเฉลิมฉลองอยู่ในจิตใจปีนี้เขาจะแบบแช่มชื่นโอ้โหมีความสุขมากเลย นะครับผม นะครับเรื่องความรักก็ดีนะครับแต่ว่าคนนี้เหมือนเป็นพญาครุฑเลยไหมครับ เป็นคนกล้าคิดกล้าทำใจถึงมาก นะครับอย่าไปลองดีกับเขานะแฟนของคุณนะ กล้าคิดกล้าทำนะ ท้าเขาเอาเลยนะ <laughs> กล้าคิดกล้าทำนะครับผมมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวสงสารเมตตาคนอื่น นะครับผมมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมากนะครับคนคนนี้ นะครับ โอเคครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับผมแฟนของคุณท่านที่มีคู่แล้ว คนคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ โอ้รักคุณมากครับ แฟนของชาวราศีเมถุนรักคุณสุดๆบอกไว้เลยครับขาดคุณไม่ได้ชีวิตนี้ขาดคุณไม่ได้แม้แต่ วินาทีเดียว นะครับผมขาดคุณไม่ได้เลยดูไพ่มันฟ้องอยู่ไหมครับ แบบจิตใจเขาอ่อนโยนมากรักแฟนมาก นะครับถ้าขาดคุณไปเนี่ย จะร้องไห้ ชีวิตคนเรามันสั้นมากนะครับ นะ ชีวิตคนเรา ดังเม็ดทราย <laughs> พ่อหมออ่านก่อนมาก นะครับผมชีวิตมันน่าเศร้านะครับผมมันรักมากคนเนี้ยโอ้โหหึงหวงนะ รักสุดๆนะคุณจะไปไหนนะไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ รักคุณสุดๆนะครับคุณอย่าไปมีกิ๊กนะมัน คือเขามอบหัวใจให้กับคุณเลยคนนี้แฟนคุณคนนี้มอบหัวใจมอบให้ทั้งชีวิตที่รักจ๋า อย่าไปไหนนะครับผมรักคุณมากที่สุด นี่ครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงจิตใจเขา พ่อหมอจะพยายามจะแบบอธิบายให้ฟังนะเพราะว่าเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งนะ เขารักแฟนมากแบบขาดไม่ได้เลย นะครับถ้าเราตายจากกันเนี่ย หัวใจแบบหลุดไปเลย นะครับผมแฟนห้ามมีชู้ห้ามมีกิ๊ก ร้องไห้ไม่หยุดนะครับน้ำตาร่วง มันรักกันมากนะคนคนนี้ รักเขาให้มากๆนะครับผมคนคนนี้เขารักคุณมากนะครับยอมคุณทุกอย่าง นะครับยอมสุดๆเลย ถึงแม้บางทีจะพูดมากบ่นแต่จิตใจมันไม่ยอมนะทิ้งไม่ได้นะ จิตใจอ่อนโยนมากแล้วรักคุณมั่นคงมาก นะครับคุณจะได้แฟนที่รักคุณมั่นคงมากนะครับผมถ้าเลิกก็เลิกกันเลย นะครับถ้ามีแบบ พ่อหมอจะใช้คำว่าถ้ามีชู้ก็ไม่มีนะครับรักคุณถึงขั้นแบบเชิญมีได้เลย นะครับแต่ว่ากลับมาอยู่กับเรานะห้ามทิ้งเรานะ มีแฟนมีชู้ได้มีกิ๊กได้ ห้ามแฟนคุณนะ ไม่ใช่ตัวคุณนะครับชาวราศีเมถุนพ่อหมออ่านไปตามไพ่นะเพราะว่าจิตใจมันเด็ดเดี่ยวไง นะครับหรือว่าไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับ แบบจิตใจเขามั่นคงมากนะครับผมเขารักคุณมากครับอย่าทิ้งเขานะ รักคุณมากแต่ว่า ถ้ามันจำเป็นจริงๆอะนะ ก็ต้องยอมเขาเป็นคนแบบนี้นะครับรักคุณสุดๆอะไม่ให้แบบเลิกกันนะถ้าเลิกกันก็ร้องไห้อะนะครับแบบทนไม่ไหวอะทนไม่ไหวอะแต่ว่าถ้ามันสุดๆก็ให้อะ มันเป็นต้องมีเหตุนะครับผม นี่ครับ ความรักของคุณจะประสบความสำเร็จ